โอ้ สุดยอดครับ นกป่าตัวนี้3กุ๊บครับ3กุ๊บเลียนลงกุ๊บครับโอ้โห มาไม่ทำได้สู้แล้วครับ ติดแล้วครับ ดุมากครับ นกป่าตัวนี้3กุ๊บครับ โอ้สุดๆแล้วครับ วันนี้เจ้า ไอ้ราหูอมจันทร์จัดให้โอ้โหสุดยอด สามกุ๊ก สามกุ๊กครับวันนี้ เมื่อเช้าได้ ปากขอไปครับ ตอนบ่ายนี้จัดสามกุ๊กแล้วครับ เจ้า ราหูอมจันทร์ครับจัดให้ครับสามกุ๊กครับตัวนี้ สามกุ๊กเสียงดีๆเลยครับโอ้โห โอ้ กลับบ้านได้เลยครับอย่างนี้คุ้มมากครับวันนี้ สุดยอดครับ สามกุ๊กครับ โอ้ โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับ คลิปนี้ผมกับเจ้า ราหูอมจันทร์ขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณมากครับ